สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวตุลทุกท่านนะคะ รวมถึงชาวสองด้วยนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะรายปักษ์นะเป็นปักษ์หลังของเดือนมีนาคมนะคะ ปี 64 นะคะ ก็เหมือนเดิมเมย์จะเปิดไพ่3กองนะคะ ใบแรกนี่หมายถึงตัวตนนะคะของคุณตุลใบที่2เป็นบทสรุปความรัก แล้วก็ใบที่3เป็นตัวตนของคนที่คุณตุลคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ ก็ สำหรับไพ่คำแนะนำ Angels นะคะ อยู่ท้ายคลิปรวมถึงช่วง Your Song ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของคนโสดนะคะ ที่มีประเด็นความรักนะคะ หรือว่ามีคนคุยมีแฟนนะ และในส่วนที่2เนี่ยเราจะไปอ่านในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานอยู่กันมานานแล้วนะคะ โอเค เริ่มเลยนะ Hierophant นะคะ แล้วก็7ถ้วยนะ เมย์มองเห็นพลังงานของคุณเนี่ยเหมือนโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ เมย์มองว่ามรสุมต่างๆในชีวิตคุณเนี่ยที่ช่วงที่มันผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักโดยตรงหรือไม่ก็ตามนะ เรื่องชีวิตประจำวันการเรียนการงานนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคนรอบข้าง มันหล่อหลอมให้คุณโตขึ้น ผ่านประสบการณ์นะคะมากขึ้นทำให้คุณเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยนิ่งแล้วก็ไม่ค่อยจะ เซนซิทีฟเท่าไหร่นะคะ ลดความเซนซิทีฟลงมา เหมือนกับใช้เหตุผลมากขึ้น แล้วก็อยากแก้ปัญหาด้วยตัวเองมากกว่านะคะ เหมือนกับคุณเรียนรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจอยู่ที่ความคิดของเราไม่ว่าอุปสรรคมันจะผ่านมาแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดบวก ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดลบนะคะ มันก็จะมีแต่ลบลบลบลงไปเรื่อยๆนะคะ เมย์มองว่าคุณโตขึ้นมากๆเลยนะไพ่ประจำตัวเป็น Hierophant เนี่ยดีมากๆนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ มีไพ่7ถ้วยเข้ามาด้วยช่วงนี้เนี่ยอาจจะโชคดีนะคะ แบบว่าจะมีงานเยอะนะ งานเข้ามาเยอะแยะไปหมดนะคะ เลือกทำไม่ถูกเลยนะ ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ เมย์มองว่า7ถ้วยคู่กับ The Hierophant เนี่ย มันเป็นบริบทที่ดี มันหมายถึงแบบสิ่งที่มันดี มันจับต้องได้ ไม่ใช่สิ่งที่มันเพ้อฝัน ถ้า7ถ้วยมันขึ้นคู่กับอย่างอื่นเนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงความฝันที่อาจจะไม่ค่อยได้เป็นจริงนะ แต่เมย์มองว่าไพ่2ใบนี้มาคู่กันมันหมายถึงว่าคุณเนี่ย เหมือนกับพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งอะเหมือนกับอาจจะเป็นไปได้ที่คุณอาจจะเพิ่งเรียนจบคอร์สหรือว่าไปหาความรู้อะไรใหม่ๆมา แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นมีโอกาสมากขึ้นในชีวิตที่จะทำงานนะคะ ขยายสาขางานหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆในชีวิตนะคะ ถ้ามองถึงความรักโดยตรงเมย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ แล้วก็ไม่ดีลกับคนรักแบบเก่าๆนะคะ คุณอาจจะมีกฎมีเกณฑ์นะคะ ให้กับเขามากขึ้น คุณอาจจะไม่ได้ยอมตามเขาเหมือนเมื่อก่อนนะ ก็เป็นตัวของตัวเองอะค่ะไม่ได้แบบว่าลดค่าตัวเองเพื่อใครแล้วนะคะแล้วก็เด็ดขาดนะคะมี boundary นะคะมีกำแพงมีขอบเขตในความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้นนะให้คนรักนั้นได้เข้าใจเราบ้างด้วยไม่ใช่แบบว่าจะให้เขาตามใจตัวเองอย่างอยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เจ็ดถ้วยนี่เตือนนิดนึงว่าไม่แน่ช่วงนี้เนี่ยนะคะคุณอาจจะ คือปกติชาวตุลเนี่ยมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะคือถ้าคุณเปิดโอกาสนะคะมีคนเข้ามาอยู่ตลอดแต่เมย์มองว่าที่ผ่านๆมาคุณไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเลยนะเพราะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญกับแฟนของคุณหรือว่าคนคุยคนเนี้ย เป็น number one เป็นที่หนึ่งเลยแล้วก็ไม่เคยมองใครแต่ตอนนี้เมย์มองว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่จะมีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวนะคะยังไงก็ระมัดระวังด้วยนิดนึงละกันถ้าเกิดว่ายังคุยกับคนนี้อยู่ก็ คุยทีละคนดีกว่านะแต่เมย์บอกเลยว่ามันจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะหลายคนด้วยไม่ใช่คนเดียวนะคะ คือก็มีช้อยส์อะค่ะนะช่วงนี้คนดีๆเข้ามานะคะยังไงก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้าจะพูดจะคุยก็ให้สถานะชัดเจนละกันนะเป็นเพื่อนไปก่อนดูกันไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีคนคุยอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะซับซ้อนยุ่งยากนะคะถ้าเกิดว่าไปให้สถานะ 2-3 คนพร้อมกันนะคะก็เตือนไว้นะคะไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะทีนี้เรามาดูพลังงานฝ่ายเขานะ มี King of Cups นะคะมี Page of Cups แล้วก็มี2ถ้วยนะคะที่กลับหัวเมย์มองว่าตอนนี้ตัวทางฝั่งคนคุยคุณหรือว่าแฟนเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่า คุณตุล ลุกขึ้นมานะคะรักตัวเองมากขึ้นเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เขาเริ่มหวั่นไหวแล้วก็วิตกแล้วว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มั่นคงอยู่กับเขาคนเดียวแล้วนะคะก็คือเมย์มองว่าเขาเป็นคนมีเซนส์เหมือนกันนะว่า คุณตุลเริ่มมี ชีวิตที่มันแบบ lift up ขึ้นมาแบบดีขึ้นแล้วก็มีคนมาสนใจคุณมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาเองก็กังวลว่าสถานะเขาอาจจะไม่มั่นคงสถานะที่รักของเขาอาจจะไม่มั่นคงก็เป็นไปได้นะคะเขารู้สึกนะอาจจะพูดง่ายๆว่าเขาเริ่มหึงคุณนะคะสองถ้วยกลับหัวเขารู้สึกว่าความเป็นคู่กันมันไม่แน่นแฟ้นเหมือนเมื่อก่อน นะคุณไม่ใช่ของตายของเขาแล้วอะนะคะแล้วก็ Page of Cups หมายถึงเขารู้ใจตัวเองแล้วเขาเริ่ม realize เขาเริ่มตระหนักแล้วว่าเนี่ยถ้าเขายังคงปฏิบัติตัวแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะไม่พัฒนาตัวเองไม่ปรับปรุงตัวเองไม่แก้ไขในสิ่งที่มันบกพร่องเนี่ยเขาอาจจะเสียคุณไปก็เป็นไปได้แล้วก็เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็คือคุณนะจะหาใครดีกว่านี้ได้อีกล่ะนะคะตอนนี้เริ่มรู้แล้วนะคะว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไงแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นนะคะเป็น King of Cups นะคะก็คือ เป็นราชาที่ถือถ้วยหมายถึงเปรียบเปยก็คือแบบเป็นคนที่มีความมั่นคงความจริงใจนะคะให้ความรักคุณแบบ เต็มที่นะคะให้คุณเป็นแบบ number one แล้วก็ไม่กด ไม่กดคุณไม่ทำให้คุณรู้สึกน้อยนะคะไม่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าเหมือนเมื่อก่อนไม่ครอบงำความคิดของคุณอะไรแบบนี้ไม่มองว่าเขาเริ่มจริงใจกับคุณมากขึ้นแล้วก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณทีนี้ตรงนี้เนี่ยเมย์มองว่ามันไม่ได้แปลว่าการที่คนรักคนคุยเนี่ยเขากลับมาปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะแบบกระทันหันแบบนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยจะต้องไปแบบดีกับเขาเลยเหมือนเมื่อก่อนนะคะแบบอ้าแขนรับแล้วก็ไม่มีกฎมีเกณฑ์อะไรเลยไม่มองว่ามันไม่จำเป็นที่เราต้องไปรีบให้อภัยใครแล้วก็ทำให้เขารู้สึกเหลิงนะไม่มองว่าการที่คุณเป็น The Hierophant มันดีแล้วก็คือว่าคุณเหมือนกับว่าลุกขึ้นมาให้ความสำคัญกับตัวเองอ่ะควรจะทำอย่างนี้ต่อไปนะคะถึงแม้ว่าคนรักจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปแบบว่า กลับไปดีกับเขาเหมือนเป็นทาสรักเขาเหมือนเดิมอ่ะไม่อยากให้คุณโตขึ้นแบบนี้ละดีแล้วนะคะเขาจะได้เคารพคุณด้วยนะคะคุณก็เคารพเขาเขาก็เคารพคุณนะคะแบบนี้นะมันจะได้ balance กันนะคะก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้เรามาดูที่บทสรุปนะคะมี The Fool กลับหัวมี The Devil กลับหัวนะคะแล้วก็มี3ถ้วย ตรงนี้ขอตีความในแบบที่ราบเรียบก่อนนะคะแบบไม่มีคลื่นลมก็คือว่าไม่มองว่าเนี่ยหลังจากที่ทางฝั่งแฟนคุณหรือว่าคนคุยเนี่ยเขาเริ่มรู้ตัวนะคะเขาเริ่มจะปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองก็คือ The Devil ของเขาเนี่ยมันก็กลับหัวแล้วก็คือว่าเขาไม่ได้เป็นแบบ คนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่หรือว่าไม่ได้นำพาความทุกข์มาให้ชีวิตคุณแล้วนะคะเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทีนี้ The Fool ยังกลับหัวอยู่เมย์มองว่าตัวคุณตุลยังไม่ได้ไว้ใจเขา 100% นะการเริ่มต้นใหม่การกลับมาเคลียร์กันใหม่ครั้งนี้ก็ยังคงแบบเหมือนกับคุณก็ยังเว้น space ไว้สำหรับตัวเองอยู่ไม่ได้แบบว่า เสี่ยงไปเลย 100% แบบเป็น The Fool ที่แบบเชื่อใจเขา 100% นะคะไพ่ตรงเนี้ยนะแต่ว่า3ถ้วยขึ้นมาก็แปลว่ามันก็มีความ สดใสขึ้นนะในชีวิตคู่ในชีวิตรักอะนะคะมันไม่ได้อึมครึมเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันก็คือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับคนที่ไม่มีเคส บุคคลอื่นที่สอดแทรกเข้ามานะคะทีนี้เมย์เตือนนิดนึงนะคะอย่างที่เมย์เกริ่นไว้ว่า7ถ้วยเนี่ยถ้าเกิดมันหมายถึงคนที่เข้ามาให้ความสนใจคุณตุลแล้วคุณตุลเริ่มมีใจให้ใครต้องระวังนะคะระวังจะเกิดรักสามเศร้ารักซ้อนได้นะคะ3ถ้วยขึ้นมาเตือนนะคะว่ามันอาจจะถ้าเกิดว่าคุณไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆที่เข้ามาด้วยพร้อมกับคนเก่ายังอยู่ยังไม่ได้ตัดออกไปเด็ดขาดยังไม่ได้เลิกกันเนี่ยต้องระวังเรื่องของรักสามเศร้านะก็เตือนไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะที่มีประเด็นหรือว่ามีแฟนเนาะโอเคงั้นเรามาดูในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือว่าเป็นแฟนกันมานานแล้วบ้างนะ Hierophant นะคะขึ้นคู่กับ7ถ้วยเรื่องทั่วๆไปเมย์มองว่าตอนนี้เนี่ยคุณตุลเริ่มดิวกับปัญหาต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนนะคะธุรกิจต่างๆหรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนใกล้ตัวก็ได้นะก็ เริ่มแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น เพราะว่าคุณอาจจะเรียนรู้จากความผิดพลาดเรียนรู้จากปัญหา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกโตขึ้นนะคะ มองโลกในแง่บวกมากขึ้นไม่ sensitive นะ Hierophant เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มันแปลว่าเรานั้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ มีศีลธรรมที่มันแน่นหนามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้อะไรผิดอะไรถูก แล้วก็รู้จักการให้อภัยอะค่ะนะแบบเหมือนเป็นพ่อพระแม่พระนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากที่เราได้เป็นประจำตัวเราเนาะเจ็ดถ้วยนี่อาจจะหมายถึงงานอาจจะเยอะนะคะ มีโอกาสต่างๆใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะ คุณอาจจะรู้จักคนมากขึ้น มี connection มากขึ้น มีลู่ทางในการทำมาหากินมากขึ้นนะคะ ก็ดีใจด้วย เมย์มองว่าไพ่2ใบนี้คู่กัน มันไม่ได้แปลว่า7ถ้วยจะเป็นแค่สิ่งที่คุณเพ้อฝันนะ เมย์มองว่ามันเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้ ดังนั้นเนี่ยต้องรีบตักตวงนะคะ เมื่อโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ ขยันขยันทำงานนะคะ ก็จะได้แบบผลงานที่มันดีนะคะ หรือว่าทรัพย์สินเงินทองก็จะได้มากขึ้นนะ เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณตุลนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องความรักโดยตรง เมย์มองว่าคุณเนี่ยนะคะ อาจจะลุกขึ้นมาแบบว่าให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ไปแบบ จู้จี้จุกจิกกับแฟนหรือว่าชวนแฟนทะเลาะนะคะ สามีหรือภรรยาคุณเนี่ยเมย์มองว่าคุณเหมือนกับให้สเปซเขามากขึ้นด้วย แล้วก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจหรือว่าไปเอาความสุขของคุณไปขึ้นอยู่กับเขามากนะคะ คุณก็มีสเปซของคุณเหมือนกัน คุณก็อาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานอย่างที่เมย์บอกว่าคุณโอกาสเยอะช่วงนี้คุณอาจจะมีอะไรทำเยอะ แล้วก็มีความโตขึ้นนะคะ ไม่ sensitive แล้วก็ไม่เรียกร้องความสนใจจากแฟน แล้วก็ถ้าในคู่ไหนที่มีกรณีที่มีปัญหานะคะ ลักษณะว่าแฟนชอบครอบงำความคิดคุณ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าเนี่ย ตัวคุณก็ลุกขึ้นมาให้ความสนใจกับตัวเอง แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกับเขาเหมือนกับว่าเตือนเขาหรือว่าบอกเคลียร์กับเขาว่าคุณไม่ชอบแบบนี้ แล้วก็คุณก็มีขอบเขตของคุณอยู่ตรงนี้ก็คืออย่าล้ำเส้นกันอะไรเงี้ยเหมือนกับคุณโตขึ้นแล้วก็กล้าที่จะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองอะค่ะนะมันก็ดีนะคะ มันก็เป็นพลังงานที่ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันราบรื่นไปได้ เพราะว่าคนเราถ้าเกิดว่าเรายอมใครยอมสามีหรือภรรยาเราอยู่ฝ่ายเดียวมากๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเลยเถิดไปถึงขั้นว่าสะสมปัญหาไว้มากๆแล้ว พอระเบิดขึ้นมามันอาจจะต่อกันไม่ติดเลยนะคะ ดังนั้นเมย์มองว่าดีแล้วที่คุณแบบลุกขึ้นมา พูดคุยนะคะ แล้วก็ปกป้องตัวเองนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค เรามาดูที่พลังงานเขานะคะสองถ้วยกลับหัวนะคะ มี Page of Cups นะคะ แล้วมี King of Cups นะ เห็นไหมเมย์บอกแล้ว พลังงานมันก็ ต่อเนื่องกันนะทางฝั่งคุณลุกขึ้นมานะคะ แบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีขอบเขตให้เขามีการพูดคุยเนี่ย ตัวเขาเองก็เริ่มรู้ตัวนะคะสองถ้วยกลับหัว พอคุณเปิดใจคุยกับเขา พอคุณแบบเหมือนอาจจะตอบโต้เขาด้วย action ของคุณว่าคุณไม่ได้ยอมเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตัวเขานี่เริ่มรู้แล้วนะว่าที่มันผ่านมาเขาอาจจะเอาแต่ใจมากเกินไป หรืออาจจะครอบงำความคิดคุณมากเกินไปอะค่ะนะว่าเขาเป็นผู้นำมากๆอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นตอนนี้เมย์มองว่าเขาเริ่มที่จะ รู้สึกตัวว่าเนี่ยถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปอ่ะคุณตุลอาจจะแบบเอาใจออกห่างเขาอาจจะไม่รักเขาเหมือนเดิมนะคะความเป็นคู่มันอาจจะไม่เหมือนเดิมมันอาจจะมีรอยร้าวในความสัมพันธ์ดังนั้นตอนนี้เขาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาไม่อาจจะสูญเสียคุณไปได้นะคะเขาเลยแบบ พยายามทำดีกับคุณให้มันมากขึ้นแล้วก็เข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะเซนซิทีฟมากขึ้นมีความแคร์นะคะให้คุณมากขึ้นดูแลคุณดีขึ้นนะ King of Cups นะคะเพราะว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะ Page of Cups นะก็เมย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยสามีหรือภรรยาเนี่ยอาจจะทำตัวดีขึ้นอาจจะ ลดความดื้อความเอาแต่ใจนะคะหรือว่าอาการแบบว่าการครอบงำอะนะคะ คู่มากน้อยลงอะเขาอาจจะไม่แบบ เอาแต่ใจเหมือนเดิมไม่พยายามจะบังคับคุณหรือว่าบงการชีวิตคุณนะคะโอ้มีหาคำได้แล้วคือเนี่ยกรณีเนี้ยไม่มองว่าคู่คุณเนี่ยในหลายๆเคสเนี่ยอาจจะมีการแบบบงการชีวิตเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่เป็นตัวของตัวเองมานานอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มองว่าเขาเป็นคนลักษณะอย่างนั้นแต่ตอนนี้เขาปรับปรุงแล้วแล้วเขาก็เลิกที่จะแบบจู้จี้จุกจิกคุณอย่างนั้นแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆมาให้แล้วก็ความจริงใจเพราะว่าเขาก็รู้แล้วแหละว่า ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรมากเกินไปอย่างนั้นนะอาจจะสูญเสียคุณไปตลอดได้นะคะก็ประมาณนี้นะทีนี้ไพ่นะคะบทสรุปมันเป็น The Fool นะแล้วก็ The Devil นะคะกลับหัวนะคะแล้วก็มี3ถ้วยนะไม่มองว่าถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้คืนดีกันแบบ 100% ไม่ได้แบบสนิทใจกันนะคะจากปัญหาต่างๆที่มันสะสมมาแต่ว่า The Devil มันกลับหัวแล้วไม่มองว่าตัวทางฝั่งแฟนของคุณสามีภรรยาเนี่ยเขา เลิกล้มเลิกพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ดีแล้วอะค่ะพยายามที่จะไม่เป็น The Devil ในชีวิตคุณไม่เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจนะคะคือเขา ใช้คำว่าสำนึกก็ได้นะถ้าบางเคสที่เขาทำอะไรกับคุณหนักๆนะเขาอาจจะสำนึกแล้วแล้วก็ไม่ทำตัวไม่ดีแบบนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะเลิกเจ้าชู้อะไรแบบนี้นะคะคือปัญหาของแต่ละคนแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะมีอ่านแบบกว้างๆนะก็คือเขาปรับปรุงตัวเองแล้วแต่ว่า The Fool ยังกลับหัวอยู่ไม่มองว่าคุณตุลเนี่ยยังไม่ได้ ให้โอกาสเขา 100% คือคุณน่าจะแบ่งรับแบ่งสู้อยู่แล้วก็เหมือนอยากให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนแล้วก็เหมือนอยากจะเทสเขาด้วยว่าเขาจะดีอย่างเงี้ยตลอดไปไหมนะคะจะดีแบบนี้ได้นานแค่ไหนอย่างดังนั้นคุณยังไม่ได้ ให้ความสำคัญกับเขา เหมือนเดิมนะคะเขาเองก็รู้ว่ามันยังไม่เหมือนเดิมนะในชีวิตคู่นะคะเขาก็พยายามนะคะต่อไปทีนี้3ถ้วยมันมาแล้วแปลว่าบรรยากาศดีๆมันเริ่มกลับมาแล้วนะคะการเฉลิมฉลองนะมันเป็นการเปรียบเปรยเฉยๆนะไม่มองว่าบรรยากาศดีๆในชีวิตคู่มันเริ่มกลับมาเนื่องจากว่าทางฝ่ายนี้ยอมคุณแล้วเขาก็ง้อคุณแล้วนะคะดังนั้นช่วงนี้มันจะไม่ตึงเครียดมากมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะที่ปัญหาสะสมเยอะแยะไปหมดแล้วก็ยังมีปัญหาอื่นๆของคุณตุลด้วยที่คุณก็มีปัญหาส่วนตัวของคุณด้วยไม่ว่าจะการงานหรือว่าความสัมพันธ์กับ บุคคลรอบๆตัวคุณเลยแบบนี้นะคะตอนนี้บอกเลยว่าดวงคุณมันเริ่มดีขึ้นนะคะในทุกๆด้านเลยแล้วก็มันเป็นผลมาจากพลังบวกของจักรวาลด้วยแล้วก็ การที่คุณคิดได้เองด้วยนะคะไม่มองว่า คุณเลือกที่จะเผชิญกับปัญหาแบบตัวเองเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็คือว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดว่า คนอื่นๆอาจจะตามคุณไม่ทันอย่างเงี้ยอย่างเช่นอาจจะเป็นปัญหาคนรอบข้างหรือว่าอย่างแฟนคุณโดยตรงอย่างเงี้ยถ้าเขายังไม่สามารถที่จะตามคุณทันคุณเองก็จะเป็นคนที่เสียสละที่จะเป็นคนที่เป็นผู้นำที่จะแบบว่าชี้ทางให้คนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณเสียสละอะไรได้คุณก็จะเสียสละนะเมย์มองว่ามันทำให้พอคุณคิดได้อย่างเงี้ยมันทำให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปได้ค่ะซึ่งเมย์ก็ยินดีด้วยนะที่คุณสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีปัญหาน้อยลงแล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ คือเรามองโลกในแง่บวกเนี่ยสิ่งบวกๆมันก็เข้ามานะเมย์ก็พูดได้ประมาณนี้แหละว่า คนเราถ้าไม่เซนซิทีฟและคิดถึงแง่ลบเนี่ย มันก็ไม่มีแง่ลบเข้ามาได้นะคะมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นในแง่บวกที่เราคิดนะคะ Engagement นะคะมีการง้อกันนะ Love yourself first นะคะ คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะนะการรักตัวเองมากขึ้นทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันดีขึ้นอย่างที่บอกคุณเริ่มมีกฎมีเกณฑ์มีการพูดคุยกับเขา มี ขอบเขตนะคะว่าอะไรที่คุณรับได้อะไรรับไม่ได้เมื่อมีการแบบว่าลุกขึ้นมาให้คุณค่าตัวเองเนี่ย อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นนะคะพลังงานบวกๆมันก็เข้ามาตัวทางฝั่งคนคุยแฟนเนี่ยเขาก็เริ่มรู้นะว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะประมาณนี้ engagement แปลว่าการที่คนสองคนเนี่ยกลับมาเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะไม่ได้แบบว่า ไปกันคนละทิศละทางไม่ได้แบบเป็น separation ตอนนี้ engagement แล้วก็คือว่ามันมีความเข้าใจกันมากขึ้นมันมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจแล้วก็กลับไปรักกันเหมือนเดิมได้นะคะมันก็อยู่ในขั้นตอนนะเมย์ยังมองว่าคุณตุลยังไม่ได้แบบ 100% กับทางฝั่งแฟนคุณเท่าไหร่แต่ว่ามันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ3ถ้วยแล้วก็ engagement มันมาแล้วมันหมายถึงว่าสิ่งดีๆมันกำลังจะมานะคะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะเรามาจัดเพลงให้คุณนะคะ1เพลงนะคะ ยอมรับคนเดียวนะคะของคุณติ๊กราศีเมษก็ได้เพลงนี้นะคะ ทำไมเพลงนี้เนี่ยขึ้นมาบ่อยจังเลยนะแสดงว่าอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกนะคะของคุณตุลเองหรือว่าอาจจะเป็นของคู่คุณก็ได้อาจจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบันก็ได้นะคะลองไปฟังดูนะ เพลงที่มันขึ้นมาแบบจับมาได้ซ้ำๆนี่มันไม่บังเอิญนะคะเพราะว่าเมย์มีเพลงในนี้เป็น100เพลงนะคะก็ ลองฟังดูแล้วกันเมย์จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะตรง info ใต้คลิปเลยนะคะวันนี้ยังไงขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวส่องแล้วก็ชาวตุลเองนะคะที่เข้ามาดูช่องเมเม่ชาแนลนะคะก็ สำหรับชาว2เมลืมบอกไปว่าพลังงานไพ่เนี่ยมันสลับข้างกันได้นะคะ คุณก็ลองไปสลับกันเองนะคะ ตามที่มันตรงกับ ชีวิตรักของคุณนะ แล้วก็เมย์ฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์คลิปของเมย์ด้วยนะคะ จะได้มีสมาชิกใหม่นะคะ เข้ามาดูช่องเมเม่ชาแนลเนี่ยมากขึ้นนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ